สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Jwn เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้ รัฐบาลประยุทธ์มีหนาวแน่ หมดเวลารัฐบาลประยุทธ์แล้ว อุ๊งอิ๊งลูกทักษิณลั่น เราต้องจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ และเผด็จการต้องหมดไป เมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ศูนย์ประชุมมณฑาทิพย์ จังหวัดอุดรธานี นางสาวแพทองธารชินวัตร ประธานคณะที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วมและนวัตกรรม พรรคเพื่อไทย ได้กล่าวว่า รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมาก ที่ได้เป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย รู้สึกน้ำตาจะไหลเพราะตนจำได้หลายเหตุการณ์ แต่ตอนนั้นตนเป็นเพียงผู้เฝ้ามอง ยังไม่ได้มีส่วนร่วมตอนที่พรรคไทยรักไทยก่อตั้งขึ้น ตนเพิ่งอายุ สิบสอง ขวบ ตอนที่คุณพ่อก่อตั้งพรรคไทยรักไทย พอมาถึงรัฐบาลของคุณอายิ่งลักษณ์ ตนอยู่ในช่วงวัยทำงานแล้ว อายุประมาณ ยี่สิบแปด ปี พูดเลยว่าขณะที่ยังไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรกับพรรคการเมือง ก็สามารถสัมผัสได้อย่างเดียวว่าเส้นทางการเมืองไม่ง่ายเลย อุปสรรคมากมายเต็มไปหมด ไม่ได้เข้าการเมืองมาก็ได้รับผลกระทบเยอะเช่นเดียวกัน ระหว่างที่เติบโตจนมาถึงวันที่เป็นผู้ใหญ่ วันที่เป็นคุณแม่แล้ว บ้านพรรคเพื่อไทยหลังนี้ก็ได้เติบโต และเปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆ ฝ่าฟันอุปสรรคมามากมาย ระหว่างทางมีคนตกหล่นหายไปบ้าง อยู่ในบ้านที่เขารู้สึกปลอดภัยกว่าบ้าง บางคนทนบาดแผลความเจ็บปวดไม่ไหวก็หายไป แต่ยังมีอีกหลายคนมากๆ ที่ยังอยู่รวมกันในตอนนี้ยังรอที่จะต่อสู้ไปด้วยกันกับเรา ต้องขอขอบคุณทุกคน ขอบคุณประชาชนที่ยังอยู่ร่วมทุกข์ ร่วมสุข เป็นครอบครัวเดียวกัน ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ และการสนับสนุนของทุกท่านทำให้พรรคเพื่อไทยมีวันนี้ นางสาวแพทองธารได้กล่าวว่าตลอด ยี่สิบสาม ปี บนเส้นทางการเมืองของพรรคเพื่อไทย ประสบการณ์ถือเป็นต้นทุนสำคัญที่สุดที่เรามี ตนพูดด้วยความภาคภูมิใจว่าเราเป็นรัฐบาลที่คิดนโยบายและทำให้ประสบความสำเร็จได้ เราเป็นรัฐบาลแรกที่จัดตั้งรัฐบาลโดยพรรคการเมืองเดียวและอยู่จนจบวาระมาก หลังจากที่จบเทอมที่สองเราได้รับคะแนนเสียงเลือกตั้งจนเป็นประวัติศาสตร์การเมืองของประเทศไทย ไม่ว่าเราจะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จแค่ไหน แต่เราก็มีข้อผิดพลาด ถือเป็นประสบการณ์ให้พรรคของเราได้เรียนรู้ปรับปรุง เพื่อที่จะทำให้ปัจจุบันและอนาคตดีกว่า จากประสบการณ์การเป็นรัฐบาลของไทยรักไทย จนพรรคเพื่อไทย ตนรู้สึกว่าถึงเวลาแล้วที่พรรคเพื่อไทยจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเพื่อปรับตัวให้ทันกับความต้องการของพี่น้องประชาชนที่เปลี่ยนแปลงไปเหมือนที่แต่ละรัฐบาลในอดีตต้องปรับตัวตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป เราต้องทำให้พรรคเพื่อไทยปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันที่สำคัญเราจะไม่มีวันลืมประชาชนรากหญ้าของเราที่สนับสนุนเรามาตั้งแต่วันแรก นางสาวแพทองธารกล่าวต่อว่าต้นไม้ใหญ่ต้นนี้เราต้องอยู่ให้แข็งแรงและรอดพ้นเป็นความหวังของประชาชน เป้าหมายแรก คือการสร้างการมีส่วนร่วมของคนแต่ละยุคเจเนอเรชัน เพราะการทำงานมีความยาก การหาจุดตรงกลางเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ให้ทุกคนที่มีความคิดต่างกันทำงานร่วมกันได้จนนำไปสู่การตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชนเช่น นโยบายผ้าอนามัยฟรี เป็นการใช้จุดแข็งของเราและพัฒนาจุดอ่อนของเราไปพร้อมๆกัน ภายใต้นโยบายเดียวกัน เราสามารถคิดนโยบายที่จะทำได้จริงตามที่เราศึกษา เป็นการเพิ่มมิติใหม่ เน้นการแก้ไขปากท้องและความเป็นอยู่ของประชาชนให้ดีขึ้น เพิ่มมิติใหม่คือการรักษาความเสมอภาคทางเพศ และการลดรายจ่ายของพี่น้องประชาชน นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น เรายังมีนโยบายใหม่ที่น่าจะสนใจอีกมากมาย รอเวลาที่เหมาะสมซึ่งเราจะเปิดเผยให้ประชาชนได้รับทราบ ส่วนเป้าหมายที่สองถือเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เราจะต้องเป็นรัฐบาลให้ได้ ระบอบเผด็จการต้องหมดไป อาจเป็นเรื่องไกลตัว แต่ไม่ไกลเกินไป เราต้องเตรียมความพร้อมเอาไว้ เมื่อถึงเวลาของเรา เราจะต้องพร้อม พรรคเพื่อไทยจะต้องจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ และเป็นแกนนำ เพื่อให้เราสามารถผลักดันนโยบายต่างๆได้ ให้ประเทศชาติเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น หากพรรคเพื่อไทยไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ นโยบายดีแค่ไหนก็ตาม ก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้เลย นโยบายของเราจะเป็นการเติมเงินให้พี่น้องชาวไทย อย่างภาคภูมิใจ ให้พี่น้องรู้สึก ว่าการเกิดเป็นคนไทย เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจมากที่สุด ดังนั้นเราต้องร่วมมือกัน การจะบรรลุเป้าหมายได้ เราต้องอาศัยการสนับสนุนทุกอย่างจากพี่น้องประชาชน ทั้งการสนับสนุนความคิดเห็น การพัฒนาต่างๆ จะทำให้เราไปถึงเป้าหมายเดียวกัน ดังนั้นพรรคเพื่อไทย อยากให้พี่น้องทุกคนมีส่วนร่วม ในการแสดงความคิดเห็น จึงเป็นที่มาของโปรเจกต์ ครอบครัวเพื่อไทยในวันนี้ นางสาวแพทองธารกล่าว ปฏิบัติการฉีกหน้าประยุทธ์ ประยุทธ์ผวาธรรมนัส ประเคนบ๊วยศึกซักฟอก แก้เกมชิงพรรคเล็ก พรรคเศรษฐกิจไทย เริ่มนับหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยหลังจากประชุมใหญ่วิสามัญเพื่อเลือกกรรมการบริหารพรรคเมื่อวันศุกร์ที่ สิบแปด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และสองเก้าอี้หลักไม่มีพลิกโผ พลเอกวิทย์ เทพหัสดิน ณ อยุธยาขึ้นแท่นหัวหน้าพรรค ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า สสพะเยา นั่งเลขาธิการพรรค พร้อมนำลูกพรรค สิบหก สส เดินหน้าทางการเมืองเต็มตัว ในระยะเวลาที่รัฐบาลเหลืออีกประมาณหนึ่งปี เส้นทางต่อไปของเศรษฐกิจไทยกำลังจะได้โชว์บทบาทการทำหน้าที่ในสภาโดยเฉพาะศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลที่กำลังเวียนกลับมาเขย่าขวัญครม.ประยุทธ์อีกหน สถานะของเศรษฐกิจไทยในขณะนี้ยังไม่สามารถนิยามได้ชัดเจน ว่าอยู่ขั้วไหนจะว่าเป็นรัฐบาลก็ไม่ใช่ จะเป็นฝ่ายค้านก็ไม่เชิง แต่ที่รู้ๆศัตรูเบอร์หนึ่งของแม่บ้านพรรค คือนายกรัฐมนตรีชื่อพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ที่รอวันล้างแค้นให้สาสม ถึงขนาดพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐยังออกปากยอมรับกับแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลระหว่างดินเนอร์ว่าในเศรษฐกิจไทยคุมร้อยเอกธรรมนัสไม่ได้เพียงคนเดียว ส่วนสสที่เหลือยืนยันว่ายังสนับสนุนรัฐบาล นั่นเป็นเพราะพี่ใหญ่สามปอบิ๊กป้อมคอยดูแลช่วยเหลือกันมาตลอด รวมไปถึงบรรดาพรรคเล็กที่พลเอกประวิตรพูดชัดเจน ว่าเป็นคนดูแลมาตั้งแต่ต้น จนเกิดคำถามตามมา ว่าแล้วก่อนหน้านั้นที่ร้อยเอกธรรมนัสมักอ้างว่าตัวเองเป็นคนดูแลพรรคเล็กนั้นเท็จจริงแล้วเป็นอย่างไร การดูแลใช้กล้วยจากส่วนของพลเอกประวิตรหรือไม่ หรือท็อปอัพเพิ่มไปจากที่พลเอกประวิตรดูแล ถึงอย่างไรก็ตามปฏิเสธไม่ได้ว่าความสัมพันธ์ของร้อยเอกธรรมนัสกับสสพรรคเล็กบางพรรคแนบแน่นกันเป็นอย่างดี เคยมีบทบาททำให้พลเอกประยุทธ์ขายหน้ามาแล้ว ในการลงมติศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหก สี่ เมื่อผลการลงมติปรากฏว่าร้อยเอกธรรมนัสได้เสียงไว้วางใจ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ ต่อ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า งดออกเสียง ห้า แต่ในส่วนของพลเอกประยุทธ์ได้คะแนนไว้วางใจ สองร้อยเจ็ดสิบสอง ต่อ สองร้อยหก งดออกเสียง สาม เท่ากับว่าผู้นำรัฐบาลมีคะแนนไว้วางใจน้อยกว่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ของร้อยเอกธรรมนัสในขณะนั้นเรื่องนี้ทำเอาพลเอกประยุทธ์หัวเสียอย่างมากถึงกับผรุสวาทใส่คู่กรณีแบบไม่ไว้หน้า ถัดมาคือการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งที่ผ่านมาช่วงเดือนกันยายนปี หกสี่ เที่ยวนี้พลเอกประยุทธ์ได้คะแนนเสียงไว้วางใจในอันดับรองบ๊วย โดยได้คะแนนไว้วางใจ สองร้อยหกสิบสี่ ต่อ สองร้อยแปด งดออกเสียง สาม ชนะอันดับบ๊วยคือ สุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ที่ได้คะแนนไว้วางใจ สองร้อยหกสิบสาม ต่อ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก งดออกเสียง สิบเอ็ด ปฏิบัติการฉีกหน้าพลเอกประยุทธ์กลางสภา ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าใครเป็นตัวตั้งตัวตี แน่นอนว่าสสพรรคเล็กที่ซุกปีกขาใหญ่นั่นเอง ที่ตัดคะแนนนายกรัฐมนตรีจนภาพลักษณ์ออกมาไม่มีชิ้นดี ศึกซักฟอกช่วงกลางปีนี้พลเอกประยุทธ์ก็น่าจะยังต้องเจอปฏิบัติบั่นทอนเกียรติยศ และศักดิ์ศรีอีกเช่นเคย เพราะเมื่อลองนับเสียงฝ่ายค้านที่มีอยู่ประมาณ สองร้อยยี่สิบ กว่าเสียง เมื่อรวม สิบหก เสียงของพรรคเศรษฐกิจไทยแล้ว ก็ยังไม่เพียงพอจะคว่ำรัฐบาลได้ ดังนั้นเกมในสภาที่เศรษฐกิจไทย หรือร้อยเอกธรรมนัสอาจหยิบมาเล่นคือ ผนึกกำลังกับพรรคเล็กบางส่วนเพื่อตัดคะแนนพลเอกประยุทธ์ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ จึงต้องลุ้นอย่างใจจดใจจ่อว่าคะแนนไว้วางใจของพลเอกประยุทธ์จะมาที่โหล่หรือไม่ เพราะก่อนหน้านี้ก็เคยเกือบโหล่มาแล้ว และยิ่งร้อยเอกธรรมนัสแยกตัวจากพลังประชารัฐที่พลเอกประวิตรก็ control ไม่อยู่ เลยได้เห็นการดินเนอร์ของนายกรัฐมนตรีกับพรรคร่วมและพรรคเล็กเพื่อการันตีไม่ให้ตัวเองมาอันดับสุดท้ายในการอภิปรายหรือไม่ บทบาทจากนี้ของพรรคเศรษฐกิจไทยทุกสายตาจะจับจ้องไปที่ร้อยเอกธรรมนัสที่ถือเป็นผู้มีบารมีตัวจริงในพรรค โดยในยุทธจักรคู่ขนานกับการเมืองมีเสียงร่ำลือกันว่าร้อยเอกธรรมนัสเป็นผู้ที่คอยดูแลช่วยเหลือหัวหน้าพรรคในหลายๆเรื่อง จึงไม่แปลกถ้าสถานะในทางพฤตินัยของเลขาพรรคเศรษฐกิจไทยจะใหญ่กว่าหัวหน้าพรรคและยากที่คนทั้งในและนอกพรรคจะกดรีโมทควบคุมสั่งการผู้กองได้ทุกเรื่อง ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ มติชน กรุงเทพธุรกิจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม